สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะฮะ อ่า วันนี้เราก็ มา ออฟมัฟกันต่อนะครับผม สำหรับเจ้ามัฟ White Knight ตัวนี้นะฮะ ที่ผมออฟค้างไว้แค่เลเวลห้านะครับผม อ่า วันนี้ผมมาแก้แค้นฮะ ยังไงก็ต้องเอาให้จงได้นะฮะผมวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าเม็ดฟ้า สองร้อย เม็ด แล้วก็เม็ดแดงอีก อ่า เจ็ดร้อย กว่าเม็ดเนี่ยฮะ มาดูกันว่าเราจะขึ้นเลเวลเจ็ดได้หรือเปล่านะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไป เริ่มกันเลยนะฮะ โอเคฮะผม ไปครับผม นี่เจเนตัวนี้ก็ ตัวนำโชคนะฮะ ผม เอาไอ้ตัวเจเนเนี่ยไปตีบวกหลายต่อหลายครั้งแล้วมัน โชคดีนะครับผมตัวนี้ตีติดหลายอย่างเลยนะฮะ ครั้งนี้ก็เลยเอามาตีของที่มันยากๆนะครับผม เจเนตัวนี้เอาอยู่ฮะ เดี๋ยวมาลองดูครับผม วันนี้ผมพาน้องแมวตัวใหม่มาด้วยนะฮะ ถ้าสมมุติว่ามันตีให้ผมขึ้นบวกเจ็ดได้ ผมจะตั้งชื่อมันว่าเจ้านำโชคนะฮะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไปฮะ ลุ้นกันครับผม ดอกแรกฮะ เอาไงดีฮะ เฮ้ยไปเอ้ย โอ้โห ดอกแรกก็ โดนเลยนะฮะ ไม่เป็นไรครับผม ยัง มีต่อนะฮะ ไปครับผม เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ โอ้ย นี่ถือว่าล้างไม่ดีแล้วนะฮะ <laughs> ลงมาสี่ครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่ แป๊บนึงเดี๋ยวผมย้ายตำแหน่งสักครู่นะฮะ อ่า มา อ่า นี่เลยครับผม จ่อหน้าเลยฮะ ไปครับผม เอ้ย อัปเกรด enchant นะฮะ อ่า เริ่มเลย แล้วก็ อ่ะ ไปครับผม ครั้งนี้จะขึ้นห้าได้หรือเปล่านะฮะ จะขึ้นห้าได้หรือเปล่า ไปลุ้นกันฮะ ไป โอ้ยเหี้ยแตก โอ้ย ไม่ยอมฮะ เอาใหม่ฮะ หัวเริ่มร้อนแล้วฮะ แป๊บนึง <laughs> ไปครับผม เฮ้ย หัวเริ่มร้อนแล้ว ไปไปไปลุย ครั้งนี้ไม่พลาดแน่ฮะ ลงไปสองขั้นแล้วนะครับผม โห คิดถูกคิดผิดมาเนี่ย <laughs> ไปฮะ มา อีหนู เออ ขึ้นไหมพี่หน่อยสิน้อง โห เลเวลสี่ น้ำตาจีไหลนะฮะ เอาเลเวลห้าคืนมา วันนี้จริงๆแล้วผมกะออฟวันที่ ยี่สิบเก้า นะ แต่ว่าวันนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะได้ยังไงไม่รู้นะฮะ สัญชาตญาณมันเรียกร้องครับผม ก็เลย อ่า เอาวันนี้เลยละกัน เดี๋ยวมาดูกันครับผม จะได้หรือเปล่านะครับผม สัญชาตญาณผมมันจะแม่นยำหรือเปล่านะฮะ ไปฮะ โอ้โหเชี่ย เจ็บหนักเลยฮะ แป๊บนึงแป๊บนึง เปลี่ยนที่ฮะ เปลี่ยนที่ฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้เราต้องเล่นทุกอย่างนะครับผม เวทมนต์ไสยศาสตร์นะฮะ ด้วยเล่ห์ด้วยกลอะไรแล้วเอาทั้งนั้นนะฮะ <laughs> ไม่ว่าจะสวดมนต์อ้อนวอนขอพรต่อพระสงฆ์เราก็ทำนะฮะ โอ้โห แย่เลยฮะ แป๊บนึง อ่ะ ไป แป๊บนึง อ่ะ เดี๋ยวผมย้ายตำแหน่งดีไหมเนี่ย อ่ะ มาข้างๆสิ มาครับผมมา กระซิบข้างๆหูเลยนะฮะ เริ่มเลย ไม่รอช้าแล้วฮะ ไป โอ้โห มาฮะ มาครั้งหนึ่งนะฮะ ลงไปสามครั้ง <laughs> จะเหลืออะไรฮะอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับผม เม็ดฟ้าเรายังเหลือเยอะอยู่นะฮะ นี้ผมไปฟาร์มมาได้ร้อยเม็ดนะครับผม แล้วผมก็ซื้อเพิ่มอีกร้อยเม็ดนะฮะ เม็ดละ หกแสนสองนะครับผม ก็เป็น หกสิบสอง เอ็ม นะครับผม มาลองกันเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มฮะ ถ้าคนมันจะได้ครับผม มันยังไงก็ได้นะฮะ แล้ววันนี้ผมรู้สึกว่ามันจะได้ซะด้วย <laughs> ไปครับผม ลุยฮะ มันจะไปยากอะไรนะฮะ เขาตีได้เราก็ต้องตีได้สิฮะ แต่ครั้งก่อนๆนี่ก็คือก็เจ็บมาเยอะนะครับผม อ่า ขึ้นฮะ อืม จะไปต่อหรือพอแค่นี้วะเนี่ย <laughs> ไปครับผม วันนี้ตั้งใจแล้วฮะ มาครับผม อ่านสคริปต์ด้วยนะครับผม สคริปต์ที่เราอ่านกันเป็นประจำนะฮะ มันก็จะบอกว่านู่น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 นี่นี่นั่น <laughs> อ่า ไปครับผม ไปฮะ เสียค่าใช้จ่ายเท่านี้เท่านี้นะ อืม ไม่สนแล้วฮะ ไป เอ๊ยยังยังครับผม เดี๋ยวเล่น เดี๋ยวเล่นทีเผลอ <laughs> โอ้โห ไม่ทีเผลอก็ไม่ติดนะฮะ โอ้โห อุตส่าห์หลอกดวงนะ เจอดวงหลอกกลับนะฮะผม โอเค เอาดีแล้ว ผมไม่เล่นลิ้นแล้ว โห น้องแมวผมไม่ทำงานเลยนะฮะ โอ้โห ฉันอุตส่าห์ฟักแกมาจากไข่ หวัง เอ่อ ประสิทธิภาพที่ดีนะฮะ แต่ว่าน้องแมว ไม่โชว์ศักยภาพเลยนะฮะ สงสัยต้องกลับไปเป็นไข่เหมือนเดิมแล้วมั้ง อ่า ครับผม แม่งเอ้ย <laughs> หัวร้อนแล้วฮะ ทีแรกผมกะว่าจะตีเรื่อยๆนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับผม มันใกล้จะถึงจุดเดือดแล้วฮะ โอ้โห มาครับผม อันนี้เดือดแล้ว เดือดแล้ว มึง ไปครับผม โอ้โห ใช้มาโคกดแม่งเลย <laughs> ไปฮะ ไปฮะ มึงเอามาโคกดแม่งเลย เออ เฮ้ย หรือมันต้องรัวๆ มันจะติดวะ ไปฮะ เดี๋ยวลองกดรัวๆดูซิ ไปไปไป เออ เอา <laughs> แหม รัวๆก็ไม่ได้ผลนะฮะ อ่ะ ลองอีกทีนึงฮะ ไม่ยอมครับผม เออ ไปครับผม แป๊บนึงย้ายย้ายย้าย มากระซิบอีกข้างนึงนะฮะ มาแลซ้ายแลขวาดู มาดูซิว่าข้างนี้เราจะติดหรือเปล่านะฮะ เออ อย่างน้อยวันนี้ไม่ได้เลเวลเจ็ดก็ขอเลเวลห้าคืนนะฮะ <laughs> ไปครับผม เออ ไม่มีใครมาตีเป็นเพื่อนผมเลยวันนี้ดู เงียบเลยฮะ ตีอยู่คนเดียวครับผม ตีให้เด็กมันดูนะฮะ ไปครับผมเลือก อ่าอย่าลืมอ่านสคริปต์นะฮะ <laughs> ครับผมไปแล้วฮะ เริ่มร้อนแล้วครับผม เครื่องติดแล้วฮะ ตีไปอีก โอ้โห นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย ไปอีกฮะ ไม่ยอมครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแล้ววันนี้ยัง เดี๋ยวน่าจะไปซื้ออีกร้อยเม็ดนะฮะ <laughs> ไปครับผม อัดเข้าไปอีก อ่ะ ไปฮะ ลุยอีก เอาอีกฮะ ย้ำแผลเก่านะฮะ เจ็บไม่จำนะครับผม โอ้โห อย่างนี้นี่เขาเรียกว่าแล่เนื้อเอาเกลือทานะครับผม แสบยิ่งกว่าเก่าอีกนะฮะ นี่กูคิดถูกคิดผิดวะเนี่ยวันนี้ <laughs> โอ้ย ที่แรกผมตั้งเลิกไว้วันที่ยี่สิบเก้านะ โอ้โห แม่งเรียบร้อยแล้วครับผมเริ่มหน้าเสียนะฮะ เม็ดฟ้ามันเริ่มล่อยหลอนะฮะ โอ้โห มาครับผม มุมนี้ได้อยู่ ได้อยู่ ไปอีกฮะ เริ่มต้น แหวาย แตก เวนเลย เออ ไปฮะ เออ เฮ้ย มา เร็ว อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงผมอ่านสคริปต์ก่อนนะฮะ ไว้อ่านสคริปต์แป๊บนึง เอ้า <laughs> โอ้โห ไม่เป็นไรฮะ เอาใหม่ฮะ เอา โห แม่ง ตีขึ้นสองลงสาม ตีขึ้นหนึ่งลงสอง โอ้โห แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงเวลเจ็ดวะเนี่ย โอ้โห ดูแล้ววันนี้ผม น่าจะฟาวนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับผม สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารนะฮะ เฮ้ย ไอ้ตู้นี้มันของแท้นะครับผม <laughs> เออ ไปฮะ เริ่มเลย ฉันมัวรออะไรกันอยู่วะ ไปกดส่งเดทไปไปไปเออแป๊บนึงเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอีกหน่อยอีกหน่อยนึง อันนี้ฮะจุดพีครับผม ไปฮะ ไว้อ่านสคริปต์สักครู่นะฮะ อ่านคำอธิบายนะครับผม อ่า เอ๊ะหรือว่าเราต้องอ่านคำอธิบายทุกๆครั้ง อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ มาครับผมได้เลเวลห้ากลับคืนมานะฮะ มาหกขึ้นมาวะไอ้หนู หลายรอบแล้วเนี่ย ขึ้นหกให้พี่ชื่นใจสักรอบนะ โอ้โห พี่อุตส่าห์อ่านสคริปต์ของหนูจนหมดแล้วเนี่ย ไอ้ เอาไง ไป โอ้โห แม่งเอ้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เลเวลหก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อารมณ์เหมือนคุณตีบวกสิบสองอะฮะ <laughs> ตีบวกสิบสองก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะ อันนี้ ยี่สิบห้า ผมเขาให้มาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไปครับผม เราไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะฮะ แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะยอมแล้ว <laughs> ถ้าวันนี้แม่งไปติด สองร้อย เมตร ผมน่าจะพอก่อนนะฮะ มา ขึ้นห้าเหมือนเดิมครับผม มา ขอหกไหมชื่นใจสักทีนะ อย่างน้อยให้มันรู้ว่าดวงผมมันยังมี วันขึ้นเลเวลหกนะฮะ ไป ไปอีเหมียวช่วยพ่อด้วย ไปฮะ เฮ้ย ตื่นเต้น หกมา หกมา ไป เอ้ย มา โอ้โห จนได้ครับผม จนแล้วจนรอดนะฮะ ในที่สุดวันนี้เราก็มีดวงเลเวลหกนะฮะ อีกแค่ขั้นเดียวครับผม ขออีกแค่คลิกเดียวนะฮะ ลุกนั่งลุกนั่งก่อนนะครับผม อีกแค่คลิกเดียวนะฮะ โอ้ ตื่นเต้นว่ะ อีเหมียวช่วยพ่อด้วย เดี๋ยวให้กินตุ๊กแกนะฮะ <laughs> โอ้ยอีกคลิกเดียว ลุกนั่งก่อนครับลุกนั่งก่อนครับผม ทำตามเอ่อที่โบราณโบราณเขาสอนกันมานะฮะ ลุกนั่งลุกนั่งนะครับผมเข้าออกเข้าออก <laughs> เกี่ยวปะวะเนี่ย แต่ตอนนี้ก็ต้องพึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะเฮ้ยอย่าเดินโหยอย่าเดินมาคุณ ตอนนี้ผมพานหมดนะฮะ <laughs> อีกครั้งเดียวก็จะขึ้นแล้วนะฮะ ไปครับผม อย่าตื่นเต้นวะ แค่คลิกเดียวเนี่ยคลิกเดียวพอเลยเลิกเลย นะฮะเราต้องอ่านสคริปต์ก่อนนะฮะ ตามสูตรครับผม อ่าปุ๊บปุ๊บเราจะเสียเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น อ่านี่ฮะ ดำเนินการต่อไหม ใจเต้นว่ะอีกทีเดียวเอง มาขอเถอะวะ เอ้ย มาขอเถอะทีนึงเอ้ยโหยเหี้ย โอ้ยแม่ง แค่แค่คลิกเดียว โอ้ย ไม่เป็นไรครับผม อย่างน้อยเราก็รู้ว่าดวงเรามีวันที่จะขึ้นหกนะฮะ โอ้ย เหนื่อย ไอเรามันงบน้อยนะครับผมเราก็ต้องมาลุ้นกันเหนื่อยๆแบบนี้นะฮะ ทุกบาททุกสตางค์มีค่านะครับผม แต่ละดอกนะฮะโอ้โห ลุ้นแทบขาดใจนะฮะ นี่ต้องนั่งดมอ่ายาหม่องตาหงไทยไปด้วยนะฮะ <laughs> โอ้โห จะเป็นลมนะครับผม ไป หกกูคืนมา เอ้ย เป็นไงเล่า เป็นไงเล่า เอาดิ เฮ้ยลุกนั่งนั่งทีลุกนั่งทีลุกนั่งที เฮ้ย เอาไงดีวะ เจ้าเหมียวแผงฤทธิ์หน่อย อุตส่าห์ฟักโฟมมาครับเข้าออกครับผมตามสเต็ปนะฮะ มา รอบนี้ ขอทีวะ อีเหมียวลูกพ่อ อีเหมียวลูกพ่อ จะให้ได้ไหมฮะไปครับผม ลุกนั่งลุกนั่งเข้าออกนะฮะผม สูตรที่โบราณโบราณเราปลูกฝังกันมานะฮะผม ตั้งแต่ในวัยเยาว์นะฮะ ไปครับผม เริ่มเลยฮะ โอ้ยตื่นเต้นว่ะเฮ้ย ไปโอ้ยเฮียไอ้ วู้ โอ้โห เป็นไงฮะ โอ้โห น้องแมวผมเป็นไงฮะนำโชคนะฮะผม โอ้โหสุดท้ายพอดีเลยฮะ เม็ดแดงเหลือสุดท้ายพอดีนะฮะ โอ้โห ดอกนี้ แม่งเอ้ยเหี้ย โคตรลุ้น เอ้ย เม็ดฟ้าแม่งเหลือแบบ อันสุดท้ายพอดีเลยอะแม่งเหลือสองเม็ด เหลือสิบเจ็ดเม็ดสุดท้าย โอ้ย เชี่ยติดว่ะ เอาว่ะ โอ้ย รอบนี้ลงทุนไปแค่ หกสิบ เอ็ม นะฮะ ไอ้หกสิบสอง โอ้โห สุดยอดเลยฮะผม ปลื้มปริ่มเลยนะฮะ โอ้โห ขอแป๊บนึง ขอชื่นชมก่อนนะฮะ ชื่นชมก่อน โอ้โห ดีใจครับผม มาว่ะ โอ้โห เป็นไงฮะ สัญชาตญาณผมมันบ่งบอกนะฮะ โอ้โห ดีนะมาตีวันนี้ เป็นไงเล่า โอ้โห ไม่อยากจะคุยนะฮะ ไปครับผมกลับเมืองก่อน จะเป็นลม อ่า ไม่ได้ฝันไปใช่ไหมฮะ มาครับผม เดี๋ยวทำตามสัญญานะฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่ออีนางเหมียวนะครับผม ผมจะ เอ่อ ตั้งชื่อน้องว่า น้อง อ่า นำโชคนะฮะ ของแท้นะครับผม เจ้าแมวตัวนี้นะฮะ อยู่ด้วยแล้วเป็นสิริมงคลครับผม ไปฮะ น้องนำโชคของผม ต่อจากนี้เราจะไปไหนไปด้วยกันแล้วนะฮะ โอ้โห สุดยอดเลยครับผม ไม่ว่ากิจตีบวกไหนๆ ผมก็จะพกเจ้าตัวนี้ไปด้วยนะฮะ แม่ ขอชื่นชมอีกรอบฮะ เป็นไง โห เป็นไง โอ้โห เป็นไง โอ้ ยังคุย โอ้โห ดีใจสุดๆ โอ้ โอเคครับผม ยังไงก็ ฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมที่เข้ามา รับชมกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณตื่นเต้นยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ยังไงก็คลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ฝันดีทุกคนทุกท่านฮะ สวัสดีครับ